สวัสดีครับพบกับสุลุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ ลิเวอร์พูลเล็งคว้าลุคแมนอดีตแข้งท็อฟฟี่ค่าตัว 51 ล้านปอนด์รายงานนี้มาจากลิเวอร์พูลเอ็กโคเลยนะฮะลิเวอร์พูลเอ็กโคตีข่าวว่าลิเวอร์พูลของพวกเราพร้อมทุ่มเงิน 51 ล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวดาวเด่นอเดโมล่าลุคแมนอดีตกองหน้าเอเวอร์ตันตลาดการซื้อขายนักเตะของลิเวอร์พูลคึกคักสุดๆนะฮะโดยมีข่าวว่าทีมหงแดงสนใจคว้าตัวอเดโมล่าลุคแมนอดีตดาวยิงของเอเวอร์ตันลุคแมนกำลังเนื้อหอมสุดๆหลังโชว์ฟอร์มโดดเด่นในฤดูกาลที่ 2 กับอตาลันตาโดยเขาทำแฮตทริกได้ในนัดชิงยูโรปาลีกช่วยให้ทีมคว้าแชมป์มาครอบครองได้สำเร็จรายงานจากกัจโจเดเมกโตและลิเวอร์เอโคเอามาตีอีกรอบหนึ่งระบุว่าลิเวอร์พูลเชลซีและแมนยูต่างให้ความสนใจคว้าตัวลุคแมนส่วนอตาลันตาก็ถือว่าลุคแมนเป็นผู้เล่นคนสำคัญแต่ก็พร้อมพิจารณาข้อเสนอที่น่าสนใจมีรายงานว่าอตาลันตานะครับตั้งค่าตัวลุคแมนไว้ที่ 51 ล้านปอนด์หรือราว 60 ล้านยูโรโดยเขาเหลือสัญญาผูกมัดกับทีมอตาลันตาอีก 2 ปีโดยเชื่อกันว่าทั้ง 3 สโมสรอังกฤษพร้อมยื่นข้อเสนอที่ใกล้เคียงกับราคาดังกล่าวอย่างไรก็ตามอตาลันตาไม่ต้องการเสียผู้เล่นคนสำคัญออกไปพร้อมกัน 2 คนเนื่องจากเทิร์นสคูปไมเนอร์ก็เป็นที่สนใจของทีมอื่นเช่นเดียวกัน ในขณะเดียวกันนะครับฟาบิโอ คาวาโยก็ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรในพรีเมียร์ลีก เยอรมนีฝรั่งเศสสเปนและฮอลแลนด์โดยเดลี่เมลนะฮะรายงานมาว่าลิเวอร์พูลยังไม่ได้ตัดสินใจเรื่องอนาคตของคาวาโยโดยต้องการประเมินผลงานของเขาก่อนในช่วงปรีซีซั่น กองกลางชาวโปรตุเกสทำงานได้อย่างน่าประทับใจในช่วงที่ถูกยืมตัวไปเล่นกับเฮาซิตี้เมื่อฤดูกาลที่แล้วและ ตั้งใจที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับทีมงานสตาฟโค้ชชุดใหม่ของลิเวอร์พูลได้เห็นเมื่อถูกถามถึงแผนการ เตรียมทีมในช่วงปรีซีซั่นคาวาโยกล่าวว่าเป้าหมายคือการเริ่มต้นใหม่ที่ลิเวอร์พูลบทสรุปนะครับข่าวนี้ลิเวอร์พูลเอ็กโคตีมานะฮะว่าลิเวอร์พูลของพวกเรา กำลังเล็งคว้าตัวอเดโมล่าลุคแมนอดีตดาวยิงเอเวอร์ตันนะครับในราคาค่าตัว 51 ล้านปอนด์นะฮะ ด่วนลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้าตัวมูรินโร่ในราคาถูก ลิเวอร์พูลอาจจะมีโอกาสทองนะฮะในการเซ็นสัญญากับมูรินโร่กองหลังของนอตติงแฮมฟอเรสต์ในราคาที่ถูกกว่าที่ตั้งเอาไว้ มีข่าวว่าลิเวอร์พูลของพวกเราอาจคว้าตัวมูรินโร่ก่อนได้วันที่ 30 มิถุนายนนี้เพราะฟอเรสต์กำลังมีปัญหาทางด้านการเงินอย่างหนักและอาจตัดสินใจขายนักเตะเพื่อระดมทุนหากไม่สามารถหาเงินได้ราวๆ 20-25 ล้านปอนด์ก่อนเดดไลน์ฟอเรสต์อาจจะต้องปล่อยมูริโลนักเตะในวัย 21 ปีเพื่อแก้ปัญหา ถึงแม้ว่าฟอเรสต์จะตั้งราคาขายค่าตัวใน ราคา 40 ล้านปอนด์สำหรับค่าตัวมูริโลแต่ด้วยสถานการณ์บีบบังคับเช่นนี้พวกเขาอาจจะต้องยอมขายในราคาที่ต่ำกว่านั้นการเสียมูริโลไปนั้นนะฮะจะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายสำหรับฟอเรสต์เพราะเขาเป็นกองหลังคนสำคัญแต่พวกเขาอาจจะไม่มีทางเลือกลิเวอร์พูลสนใจมูริโลอยู่แล้วและอาจคว้าตัวเขาได้ในราคาประมาณ 20-25 ล้านปอนด์เท่านั้นมูริโลมีประสบการณ์ในพรีเมียร์ลีกและเป็นผู้เล่นที่ถนัดเท้าซ้ายอีกด้วยซึ่งเป็นตำแหน่งที่ลิเวอร์พูลต้องการแม้ว่าจะมีเวลาจำกัดในการคว้าตัวมูริโลในราคาถูกแต่เดี๋ยวนี้อาจเกิดขึ้นได้เร็วหากฟอเรสต์ไม่สามารถหาเงินได้ทันก่อนวันที่ 30 มิถุนายนนี้แต่ถ้าเลยกำหนดไปนี้ราคาของมูริโลอาจจะพุ่งสูงขึ้น ลิเวอร์พูลยังคงมีกองหลังเท้าซ้ายอีกคนหนึ่งในลิสต์เป้าหมายด้วยเช่นกันนั่นก็คือวิลเลียมปาโซและกอนซาโลอิกนาซิโอแต่การตัดสินใจขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยรวมถึงเรื่องเงินเงินทองทองอีกด้วยนะฮะ โมซาลาห์อวดหุ่นเฟิร์มช่วงพักร้อนเอเลียตเผยเคยได้เคล็ดลับดีๆจากรุ่นพี่ โมเมซาลาห์นะครับโพสต์รูปโชว์กล้ามเนื้อแน่นปึกลงบนอินสตาแกรมส่วนตัวทำเอาแฟนบอลฮือฮาเพราะดูเหมือนว่าช่วงที่พักผ่อนหลังช่วยทีมชาติอียิปต์เตะคัดบอลโลกรอบคัดเลือกเจ้าตัวยังคงฟิตปังและดูแลตัวเองดีสุดๆเห็นแบบนี้แล้วนะครับก็ไม่แปลกใจที่ฮาวิเลียต รุ่นน้องเพื่อนร่วมทีมลิเวอร์พูลเคยบอกว่าเขาได้เคล็ดลับเรื่องอาหารการกินจากซาลาห์อีกด้วยตอนแรกผมกินแต่ขนมปังขาวตอนเช้าแต่พี่โมแนะนำให้เปลี่ยนมากินขนมปังโฮสลิวิสแทนเอเลียตกล่าว พี่เขาไม่ได้บังคับผมนะแต่เขาจะคอยแนะนำสิ่งดีๆให้ผมเสมอแล้วก็ปล่อยให้เราคิดเองว่าจะทำตามหรือไม่ตอนแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเรื่องกินสำคัญขนาดนั้นเลยเหรอแต่พอมาย้อนกลับไปดูก็เลยรู้เลยว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้มันส่งผลดีต่อร่างกายในระยะยาวจริงๆนี่แหละคือสิ่งที่ทำให้พี่เขาเป็นผู้นำที่ดี อัปเดตตลาดการซื้อขายนักเตะลิเวอร์พูลนะครับจากเจมส์เพียรเจาะลึกแผนเสริมทัพหงส์แดง เจมส์เพียรนักข่าวจากดีแอตแลนติกนะครับรายงานความเคลื่อนไหวล่าสุดเกี่ยวกับแผนการเสริมทัพของลิเวอร์พูลในช่วงซัมเมอร์นี้ เริ่มต้นที่แนวรับลิเวอร์พูลกำลังจับตาดูผู้เล่นในตำแหน่งแนวรับแต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการเซ็นสัญญากับเซ็นเตอร์แบ็กคนใหม่ในเวลานี้เป็นอันดับแรก กองกลางลิเวอร์พูลกำลังมองหาผู้เล่นในตำแหน่งกองกลางตัวรับหรือว่าเบอร์ 6 แต่พิจารณาเฉพาะผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงกว่าผู้เล่นที่มีอยู่ภายในทีม แนวรุกลิเวอร์พูลต้องการเพิ่มตัวเลือกในแนวรุกแต่ไม่ได้ให้ความสนใจในตัวนิโก้วิลเลียมของแอตเลติกบิลเบาแม้จะมีข่าวเชื่อมโยงกันก็ตาม เลนี่โยโรลิเวอร์พูลยังคงให้ความสนใจเลนี่โยโรกองหลังดาวรุ่งของลิวและพร้อมที่จะยื่นข้อเสนอหากการย้ายทีมไปเรอัลมาดริดของโยโรไม่สำเร็จ เควิน เคลเลเฮอร์และลุยดิอาซทั้งสองคนนี้ยังคงเป็นส่วนหนึ่งของแผนการของผู้จัดการทีมใหม่ของอาร์เนอ สล็อตและลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาขายพวกเขาเฉพาะในกรณีที่รับข้อเสนอสูงกว่า 25 ล้านปอนด์สำหรับดีลของเคลเลเฮอร์ส่วน 50 ล้านปอนด์ขึ้นไปสำหรับลุยดิอาซเท่านั้นฮะ สรุปนะครับลิเวอร์พูลกำลังวางแผนเสริมทัพอย่างรอบคอบโดยมุ่งเน้นไปที่ผู้เล่นที่มีศักยภาพสูงและเหมาะสมกับแผนการทำทีมของผู้จัดการทีมคนใหม่ขณะเดียวกันนะฮะก็พร้อมที่จะเก็บผู้เล่นคนสำคัญไว้กับทีมหากไม่ได้รับข้อเสนอที่น่าพอใจที่มาเจมส์เพียร เดอะแอตแลนติกนะครับที่เขาวิเคราะห์เอาไว้ บาร์เซโลนาเดินหน้าคว้าตัวลุยดิอาซโดยเตรียมเงินจากการขายราฟินญาอยากได้มากจริงๆบาร์เซโลนากำลังเร่งเครื่องในการคว้าตัวลุยดิอาซปีกตัวเก่งของลิเวอร์พูลมาร่วมทีมในช่วงสมัยนี้โดยล่าสุดมุนโดเดปอร์ติโบสื่อชื่อดังของสเปนรายงานมาว่าตัวแทนของบาร์ซ่าได้พบปะพูดคุยกับเอเย่นของดิอาซเป็นที่เรียบร้อยแล้วและได้แจ้งให้กับทางเอเย่นอดใจรออีกสักหน่อยเนื่องจากทางบาร์ซ่ากำลังอยู่ในขั้นตอนการระดมทุนเพื่อเตรียมยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการให้กับลิเวอร์พูล โดยแหล่งเงินทุนสำคัญที่บาร์ซ่าคาดหวังว่าจะได้รับในเร็วๆนี้ก็คือเงินจากการขายราฟินญาปีกทีมชาติบราซิลให้กับอัลอิลัสสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียโดยมีรายงานว่าค่าตัวในการย้ายทีมครั้งนี้อาจสูงถึง 90 ล้านยูโรหรือประมาณ 76 ล้านปอนด์ซึ่งดูเหมือนว่าทางอัลอิลัสก็พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนดังกล่าวเพื่อคว้าตัวราฟินญาไปร่วมทีมด้วย การย้ายทีมของดิอาซไปยังบาร์เซโลนาในครั้งนี้ถือเป็นข่าวใหญ่ในวงการฟุตบอลในช่วงสมัยนี้เลยนะฮะโดยดิอาซก็ถือเป็นหนึ่งในนักเตะคนสำคัญของลิเวอร์พูลและการย้ายทีมในครั้งนี้อาจส่งผลกระทบต่อแผนการทำทีมของทั้งสองสโมสรอย่างมากแฟนบอลจะต้องติดตามกันต่อไปว่าเดี๋ยวนี้จะสำเร็จลุล่วงหรือไม่และจะมีความเคลื่อนไหวใดๆเกิดขึ้นอีกครั้งในอนาคตนะฮะ เราปิดท้ายกันที่ซาดิโอ มาเน่นะครับอดีตดาวยิงลิเวอร์พูลซาแวลสลับขั้วซบเพื่อนร่วมลีกซาอุดิอาระเบียซาดิโอ มาเน่อดีตดาวยิงของหงส์แดงลิเวอร์พูลที่สอบไม่ผ่านกับอัลนาเซอร์เตรียมย้ายค่ายอีกหนนะฮะแต่เป็นการลงป้ายใกล้ๆอย่างการเข้าร่วมทีมอัลอิติฮัดชีพจรลงเท้าอีกครั้งซาดิโอ มาเน่อดีตดาวยิงลิเวอร์พูลซึ่งสอบไม่ผ่านกับอัลนาเซอร์เตรียมย้ายค่ายอีกหนแต่เป็นการลงป้ายใกล้ๆอย่างการเข้าร่วมทีมอัลอิติฮัดเพื่อนร่วมลีกซาอุดิอาระเบียนั่นเอง นับตั้งแต่ย้ายออกจากแอนฟิลด์เมื่อปี 2022 นะครับเส้นทางของมาเน่ก็ ระหกระเหินและไม่ราบรื่นอย่างที่ตั้งใจเอาไว้โดยไปล้มเหลวกับบาเยิร์นมิวนิกในซีซั่น 2022-2023 ก่อนจะเป็นอีกหนึ่งแข้งดังฝั่งยุโรปที่ย้ายสู่ลีกซาอุดิอาระเบียในซีซั่นล่าสุด กระนั้นการเล่นกับอัลนาเซอร์ตลอดซีซั่นที่ผ่านมามาเน่มีผลงานในระดับที่พอไปวัดไปวาได้เท่านั้นโดยยิงไปถึง 19 ลูกในทุกรายการซึ่งโดนกรบรัศมีของคริสเตียโน โรนัลโด ดาวยิงเพื่อนร่วมทีมที่กดไปทั้งสิ้นถึง 50 ลูกนะฮะและยังมีอเนชอนทาลิสกาที่ยิงได้มากกว่าอีกรายที่จำนวน 26 ประตูแต่ล่าสุดอาร์ตสื่อของสเปนระบุว่าดาวยิงทีมชาติเซเนกัลมีแววได้ย้ายทีมอย่างต่อเนื่องในช่วงซัมเมอร์นี้ อย่างไรก็ตามการย้ายทีมมีสิทธิ์ที่จะเป็นเพียงแค่ก้าวข้ามห้วยเล็กๆเท่านั้นด้วยการที่อัลอิตติฮัดเล็งที่จะคว้าตัวกองหน้าในวัย 32 ปีไปใช้งานด้วยสัญญายืมตัวระยะเวลา 1 ปีและตอนนี้เริ่มต้นเปิดฉากเจรจากับอัลนาเซอร์เรียบร้อยแล้วด้วย การที่ซาดิโอ มาเน่ยังคงเหลือสัญญากับอัลนาเซอร์ระยะยาวถึงปี 2026 นั่นทำให้การย้ายออกแบบซื้อขาดมีโอกาสเกิดขึ้นไม่มากนักและการยืมตัวก็มีความเป็นไปได้มากที่สุดนะครับ นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะฮะท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของที่ 26 มิถุนายน ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ